สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับพบกันแล้วเช่นเคยนะครับกับทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ก็ไม่อยากพลาดบทเรียนหรือว่าข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนการเริ่มต้นฝึกกีตาร์อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะฮะ วันนี้เราจะมาว่าที่เรื่องของการไล่สเกลนะครับ ผม ได้ยินทุกคนเนี่ยมักจะพูดว่าการฝึกการไล่สเกลยังไงมันก็คงจะต้องไล่ให้ทั่วคอบ้างละนะครับไล่ให้ได้หลากหลายที่สุดอะไรประมาณนั้นแต่ทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่าบางทีบางครั้งการที่เราไปเรียนรู้โน้ตทุกอย่างทุกตัวบนเฟซบนอะไรที่มันเยอะแยะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เอามาใช้งานได้ซะทีเดียวหรอกนะเว้นแต่จากเราจะเป็นนักกีตาร์ที่ชอบโซโล่เป็นสายสายกีตาร์ฮีโร่หรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับประมาณนั้นนะมันอาจจะไกลห่างความเป็นจริงสำหรับนักกีตาร์มือใหม่หรือสำหรับคนที่เล่นกีตาร์โปร่ง แล้วการไล่สเกลมันมีแค่รูปแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่า ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคือหัดได้ก็ดีแล้วถ้าจะหัดแต่แต่ถ้าจะเอาแบบว่าตรงโจทย์ตรงประเด็นสำหรับมือใหม่สำหรับคนเล่นกีตาร์โปร่งกีตาร์สาย folk สายเกาสาย picking fingerstyle อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าการไล่สเกลโดย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของโน้ตทั่วๆคอเนี่ยแล้วไปโฟกัสที่ โน้ตในคอร์ดเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นดีกว่านะครับแล้วก็เอาไปใช้งานได้ไง วันนี้ผมก็เลยคิดค้นแบบฝึกหัดหนึ่งขึ้นมานะครับ คิดค้นตะกี้นี่สดๆเลย <laughs> คิดเสร็จปุ๊บก็อัดเลยนะฮะ เป็นการฝึกโซโล่โดยการแพลตฟอร์มมือซ้ายจับคอร์ด C ไว้ เพราะว่าเราจะเล่น C major scale นะแต่มันไม่ได้ว่าเอาโน้ตทุกตัวมาใช้นะครับไม่ได้ว่าเป็น C D F G A B อะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นบางตัวผมอาจจะไม่ได้เล่นแต่ผมจะเน้นที่ผมจับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่าอาจจะไม่เห็นภาพนะครับอลองฟังดูสักรอบสองรอบก่อน งงไหม <laughs> อ่ะช้าๆอีกสักรอบหนึ่งฟังดีๆจับ C ปึ๊บใครที่เล่นเก่งแล้วผมว่า ดูผมสักสองสามรอบจำได้นะครับแต่ถ้าเป็นเพื่อนมือใหม่อยู่ก็เอาฟังคำอธิบายประกอบไปด้วย จับฟอร์ม C ไปเลยนะฮะไม่รู้ชัดหรือเปล่า จับฟอร์ม C แล้วก็ ผมก็จะไล่จาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ขึ้นมา สอง สาม สี่ แล้วก็มาจบที่ห้านะครับเนี่ยผมจะเริ่มนี้ ผมจะดีดโน้ตละสามตัวลงขึ้นลง ลงขึ้นลง สรุปคือโน้ตทุกตัวเนี่ย เล่น สาม สามครั้งดีดสามครั้งนะครับโน้ตทุกตัวความยากมีอย่างหนึ่งครับทุกคนก็คืออุดสายด้วยสันมือขวา ไม่อุดได้ไหมได้ ไม่อุดก็ได้ไม่เป็นไรแต่ <laughs> ทำไมผมถึงอุดก็ เผื่อบางคนไงที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฝึกแบบธรรมดาก็ได้แล้วนั้นเพิ่ม skill ความยากขึ้นมาหน่อยเพื่อให้ท้าทายตัวเองนะเป็นแบบฝึกวัดใจว่าเราจะทำได้ไหมเราจะ control น้ำหนัก pick control dynamic ของ การที่จะต้องดีดลงไปเนี่ยเพราะว่าการอุดสายแน่นอนว่ามันดีดยากกว่าการดีดธรรมดานะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาเจาะว่ามันเล่นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากทราบคร่าวๆโดยรวมแล้ว เริ่มเล่นจากสายห้าก่อนนะครับโน้ต C จับคอร์ด C ไปเลย โน้ต C ก็ fret ที่สามไงฮะสายห้าไปที่สาม ลงขึ้นลง แล้วก็ต่อไปก็ไปเล่นสายสี่สายสี่คราวนี้ให้ยกนิ้วออกนะครับให้เล่นให้เล่นสายเปิดเสียงดี อย่างเงี้ย เออหลังจากนั้นก็เอานิ้วที่เรากดก่อนนั่นนี้ก็คือนิ้วกลางเนี่ยกดลงไปบน fret ที่สองโน้ต D แล้วก็ไป สายสามสายสามเป็นสายเปิดนะครับเริ่มต้นสายเปิด นะจากนั้นก็เอานิ้วกลางเนี่ยนิ้วเดิมเนี่ยกดสายสาม fret ที่สอง ต่อไปก็ไปเล่นสายสอง สายสองอันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับนิ้วชี้เนี่ยมันกด fret ที่หนึ่งอยู่เนี่ยก็อย่างนี้เลย แล้วก็ ไปเล่น fret ที่สามของสายสองโดยนิ้วก้อย แล้วก็ไปเล่นสายเปิดสายหนึ่ง หลังนั้นก็เอานิ้วก้อยเนี่ยมาเล่นสายหนึ่ง fret ที่สาม มีอยู่แค่นี้ ช้าๆ แล้วก็ ไล่กลับไป อันนี้แต่แต่ตอนขาขึ้นเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือหลังจากมันมาขึ้นสายห้า fret ที่สามนะแล้วก็ เอาเป็น fret ที่สองด้วยโน้ต B แล้วก็เอาสายเปิดด้วย แล้วก็กลับมา fret ที่สอง แล้วก็ C เป็นประมาณนี้ แต่อยากเพิ่ม skill ความยากก็ นี่เห็นไหมฮะ อ่านะครับนี่ก็ถือว่าเราได้เอาโน้ตในคอร์ดเนี่ยมากระจาย ทำให้เรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาจะต้องโซโล่ในคอร์ด ผมไม่ได้ว่าพูดถึงคอร์ด C อย่างเดียวผมแค่เอาตัวอย่าง C เนี่ยมามามายกให้ดูเฉยๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปประยุกต์กับคอร์ดอื่นก็ได้โดยใช้หลักการที่ผมแนะนำในในในคีย์ในในคอร์ด C คอร์ดเนี้ย เราได้เรื่องอะไรบ้าง แน่นอนว่าจะเราจะโซโล่คอร์ดเราจะเราจะจำได้ว่ามือมันควรจะวางไปที่นิ้วไหนได้บ้างโน้ตไหนยังไงบ้าง แล้วก็จะได้กะถูกนะครับ มันมีความแม่นยำ มันเหมือนประมาณว่าเราจะไปสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่เราเนี่ยได้ศึกษาจาก จี พี เอส ศึกษาข้อมูลว่ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนขึ้นเนินลงเนินตรงไหนบ้าง เวลาเราเล่น หรือว่าเราจะไปจริงๆเนี่ยเราจะไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปได้โดยง่ายโดยที่ว่า ไม่ติดไม่ขัดคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค นี่คือแบบฝึกหัดที่นำมาฝากทุกคนกันนะครับอาท้ายคลิปทิ้งท้าย ใครที่สนใจอยากจะเรียนกีตาร์ออนไลน์กับผมนะครับ ก็แน่นอนว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์มือใหม่อยู่แล้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทไลน์ผมอยู่ตรงนี้ แอดมาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับว่ามีวิธีการมีอะไรกันยังไงกันบ้าง แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้สายกีตาร์โปร่งนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นสายที่ ราคาถูก แต่คุณภาพเนี่ยเหมาะคุณภาพคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ คนที่อยากจะเลือกซื้อสายกีตาร์ที่ไม่ต้องเป็นแบรนด์เนมราคาสูงๆแพงๆหลายร้อยเนี่ย แต่สิ่งที่ผมนำมาจำหน่ายให้แน่นอนนะครับกีตาร์บางตัวผมก็ใช้สายนี้อยู่ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ส่งฟรีเบอร์สิบก็หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เบอร์สิบเอ็ดก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เบอร์สิบสองก็หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่งสั่งกี่ชุดก็ส่งฟรีทั้งนั้นนะครับ อย่างนั้นก็ไลน์ก็อยู่ตรงนี้สมัครหรือว่าสอบถามซื้อคอร์สเรียนกีตาร์ก็ไลน์นี้ สั่งซื้อสายกีตาร์ก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ